กัดครับท่านผู้ชม กัดแล้วครับ วัดอู้โดนครับท่านผู้ชม น่าจะตัวใหญ่ไซส์ครับ โอ้โห มีไซส์ครับ อือหืออือหือ โอ้โห นี่ครับผม ปลาตะเพียนใหญ่เกาหลี หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาตกปลาที่ บ่อเดิมครับ หลังจากหายไปนานก็ขอโทษครับช่วงนี้ทำงานไม่ได้ ไปตกปลาครับ วันนี้เราก็มา ตกปลา นี่ครับบรรยากาศ นี่ บรรยากาศหนาวมากครับวันนี้ ไม่ได้เจอกันตั้งร้อน จนถึงหนาวครับ ตอนนี้ก็จัดไปหนึ่งตัวแล้วครับผม เป็นปลาแบดไซส์สวยครับ นี่ครับผม ตอนนี้ที่เกาหลีก็หนาวมากเลย วันนี้ดูบรรยากาศ น้ำขึ้นด้วยวันนี้มีลมนิดหน่อย แต่ว่าก็พอได้ตัวครับ ไปเรามาไปลองกันดูว่าจะได้ตัวอีกไหมครับผม บรรยากาศหมายมากันสองคนครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น ปลายาง เริ่มลมแล้วครับผมนี่เป็นปลายาง ประมาณนี้ครับ นี่ คันที่ใช้ก็ ตัวเดิม ไปชมกันเลยครับว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ ว่าจะมีอีกสักตัวไหม ลมแรงมาก เมื่อกี้ไม่มีลมพอ ตกบ่ายมาก็จะมีลมครับ ไปชมกันเลยว่าจะได้ตัว ชึบ ตั้งกล้องแป๊บนึง ไปชมกันเลยครับผม ไม้แรก หนาวมาก ปลาก็เริ่มจะไม่กัดแล้ว ช่วงหนาวมันกัดแบบ กินใต้พื้นลึกๆน้ำลึกๆครับ เพราะว่ามันชอบซ่อนตัวมันจะไม่ค่อยไล่เท่าไหร่ แต่ว่าเหยื่อผ่านหน้าปุ๊บก็ มีโอกาสกัดแล้วต้อง ก็จะช้าครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผลงานของ บ่าวก๊อตสายล่าอู้กัดดีแล้วครับท่านผู้ชม อู้ ขายอ่ะ <coughs> โอ้ยังอยู่ยังอยู่มันกินย้อนครับท่านผู้ชม วัดเลยครับโดนครับท่านผู้ชม โดนอู้หลุด ฮิชชี่ <laughs> หลุดครับท่านผู้ชม <laughs> เอาไหม โอ้โหเสียดายมาก เสียดาย มันกินแล้ววิ่งกลับมาครับกินย้อน ไอ้ไหนวะ เสียดาย ไม่เป็นไรเอาตัวใหม่ เงียบเลยครับกัดเลยครับท่านผู้ชม กัดครับผม วิ่งกรีดเลยลองวัดดูครับ อยู่ครับ โอ้หลุด หลุดครับผม เฮ้ย โอ้ลมแรง หางขาดเลย <coughs> กัดแล้วครับท่านผู้ชม ดูมีสปูนวิ่งเลย วัดโดนโดนครับท่านผู้ชม โดน <coughs> โดนครับผมโอ้โห กระจายเลย เปลี่ยนเหยื่อหนอนลง นี่ฮ่า ปลาแบสไซส์สวย ดู มีแต่ไซส์นี้เลยหน้าหนาว ยังไม่เจอตัวใหญ่ ไปครับ เย็นมากเลย หนาวมากหนาวมาก นี่ โอ้ตัวเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ครับ นี่ วันนี้เอาพอไปย่างพอ ไม่เอาเยอะ มันหยุดครับพักผ่อนวันนี้ มาลองหมายให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่าไม่ได้ลงคลิป ตั้งนานละ <laughs> 2 เดือนกว่าแล้วมั้ง นี่ ไงปลาแบส โอ้เย็น ไปชมกันต่อเลยครับผมครับท่านผู้ชม กัดแล้วครับ วัดโอ้โดน ครับท่านผู้ชม น่าจะตัวใหญ่โอ้ มีไซส์ครับตัวนี้ <coughs> โอ้ คุณผู้ชม มีไซส์ครับ โอ้โห มีไซส์ครับ โอ้โห คุณผู้ชม ดูสิ เต็มปากเลยครับ <coughs> อือหือโอ้โห เต็มปากครับคุณผู้ชม ดูครับ ไซส์ เท่าแขนเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นไงล่ะ โอ้โห <coughs> โดนครับ โอ้โหโอ้โห ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โห เรียบร้อย ดู ใหญ่ <coughs> ตัวนี้น่าจะ ประมาณ เกือบโลได้ครับผม นี่ครับ บรรยากาศหมายครับผม ที่เกาหลีใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ บ่าวก๊อตสายล่านะครับผม นี่ครับ เมื่อกี้ได้อยู่ตรงนั้น ตัวใหญ่ซะด้วย <laughs> ดูครับเปลี่ยนเหยื่อปลายางลงไปกัดเข้าไปเต็มปากเลย ขอไปเรื่องเสียงนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นมัน ไอครับ <laughs> นี่ครับ เต็มปากเลย ดูฮ่าฮ่า กับปลาอย่าง ไปท่านผู้ชม ปลดดีกว่า นี่ฮะ ดูไซส์เล็กๆไปเลยครับ <laughs> ไซส์ที่ได้ <laughs> ดูเล็กไปเลย โอ้ หนาวหนาว นี่ ผม ไปลุยต่อกันครับท่านผู้ชม โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม ดูคันครับดูคัน เมื่อกี้ตีเข้าไปในซอกใต้สะพานก็กัดเลย ไม่ได้เปิดกล้องครับ แต่ว่าน่าจะไซส์ สวย อ้าวหลุด โอ้ เรียกว่า หลุดครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ใช้เบ็ดนรกเกาะลงไปได้ปลาตะเพียนใหญ่ครับ <laughs> ปลาตะเพียนใหญ่ครับ กับเบ็ดนรกครับ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลย เป็นไงล่ะ ฮ่า นี่ครับผม ปลาตะเพียนเกาหลีครับ นี่ครับผม ปลาตะเพียนใหญ่เกาหลี หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ใช้เบ็ดสามง่ามครับเบ็ดนรก โดนไปหนึ่งตัวนี่ครับ สุดยอด ไข่เต็มท้องเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห แจ๋วครับผม นี่ เดี๋ยวเราไปลองอีกครั้งครับเผื่อจะได้ ครับท่านผู้ชมปลาเบ็ดก็โดน <laughs> เรามาลองเบ็ดนรกกัน <laughs> โดนปลาเบ็ดก็โดนครับผม หลังจากที่ตก เหยื่อปลอมไป มันก็ไม่ค่อยกัดแล้วเรามาลองเบ็ดนรกกันครับ ไปชมกันเลย อย่างเดียว ก็ชากอย่างเดียว ก็ชากครับ ก็ชาก ปลาในอยู่ไหน ตามหา ปลาใน จะเจอตัวไว้วันนี้ ติดอะไรอ่ะ ติดหญ้าครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วจะกลับบ้าน นี่ครับสรุปผลงาน ปลาตะเพียน เจ็กตัว ตะเพียนหนึ่ง
ปลาแบดห้า
ปลาแบด5ตัว
หกตัว
6ตัวนี่ไซส์ใหญ่
ตัวก็ใส่
นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศได้ปลา คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผม เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า นี่ครับ จะกลับแล้วไป let's go
มันบ่เชื่องมัน เนี่ยว่าไงมันเป็นเชื่อง มันก็ยืนเนี่ยปลามันบนดิน้องพอนั่นนะ
โอเค